สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับตอนนี้แท้งน้ำเราขึ้นแล้วนะครับ ผมตอนนี้เตรียมประกอบวางฐานรากแล้วนะครับ ผมเจาะเสาเข็มแล้วครับทีมงานลงเสาเข็มแล้วนะครับ อันนี้คือกลัวมันจะทรุดนะครับ เป็นบ่อน้ำ นะครับ เป็นคลองกลัวดินจะทรุดแล้วเราต้องลงเสาเข็มนะครับตอนนี้เราลงเสาเข็มเพิ่มไปอีกนะครับ อันนี้ทีมงานก็จะเชื่อมอยู่ข้างบนนะครับทำงาน อันนี้โครงสร้างเตรียมที่จะวางแผงโซล่าเซลล์แล้วนะครับผมนะครับอันนี้มีบันไดเรียบร้อยนะครับ โครงสร้างทีมงานกำลังเชื่อมอยู่นะครับ อันนี้ลวดเชื่อมเราเป็นลวดเชื่อมกัลวาไนซ์นะครับ ผมเหล็กก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ แล้วเราก็พ่นสีทับอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นสีสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะเลย เพราะนั้นความทนทาน รับประกันได้เลยครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์สนใจที่จะทำแท้งน้ำนะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับ ประหยัดไม่ต้องเสียค่าไฟเลยครับ อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับ ตามไร่ตามสวน นะครับ ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าเลยครับโซลาร์เซลล์จัดการให้หมดเลย นะครับ นะครับ อ่าครับ อันนี้ทีมงานของเรานะครับนี่อันนี้คือถังนะครับ ถังสองพันลิตรนะครับ ถังอ่าเป็นถังน้ำบริโภคได้นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็จะใช้สองเกลอ สองเกลอตอกเสาเข็มแล้วนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่แหละ
นะครับ อันนี้โครงสร้างมันเป็นเหล็กเลยครับเราเชื่อมเหล็ก
เออเดี๋ยวเอาลงไปก่อนเอาลงไปก่อนเดี๋ยวตีทีหลัง
เป็นเหล็กข้ออ้อยอย่างดีนะครับ แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเทปูนครับ ปุ๊บนะครับอ๋อนะครับอันนี้ลงแล้วนะครับ อ่า เตรียมแล้วนะครับ อันนั้นก็เชื่อมนะครับ เชื่อมยึด โครงสร้างนะครับ เพื่อจะรองรับแผงนะครับ อ่าอันนี้ทีมงานสุดหล่อนะครับผม
ห่างมันแต่ลวดไปแล้ว เป็นลวดเป็น ลวดเป็นลวดกรอบ
อ่า นะครับผมเติมเริ่มแล้วนะครับ
บอกเลยครับเนี่ยหนุ่มรอใครอยากได้เป็นแฟน
ปึ๊บ ตุ๊บโอ้โห
โอ้โหสุดยอด
ปึ๊บ แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัว
เนี่ยแน่นอนแล้วเนี่ย
อือหือ
ไม่มีแฟนด้วยนะครับ เยี่ยม
โอ้โหแน่นอนครับผม แข็งแรงแน่นอนครับไม่ต้องกลัวทรุดนะครับผมหมดปัญหาเรื่องทรุดเรื่องเอียงได้เลยครับ โครงสร้างแน่นอนครับ นี่ครับผม ครับ ครับผมนี่ก็ดูอันนี้ก็จะเป็นแผง
เอาเห็ดเต็มที่ผู้สาวเบ้างได้แห่น่ะ
นะครับ
เออ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นปูนนะครับ เป็นปูนเขียวหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ คุณภาพดีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นแผง mono half cell เลยนะครับ ผมอย่างดีเลย จะเตรียมติดตั้งให้ลูกค้านะครับ นะครับผมคุณภาพดีเลยนะครับเสมอก็จะเป็นของกันทีหกร้อยวัตต์นะครับ คุณภาพดีแน่นอนครับผมทุกอย่างรับประกันนะครับผมเป็นสินค้ารับประกันทั้งหมดเลยเสมอก็รับประกันหนึ่งปีแผงรับประกันสิบปีเลยนะครับผม